สามสองหนึ่ง
เฮ้ยนี่บ้านกูเหรอวะ
นี่คือบ้านของท่านเพียวซึ่งแต่ก่อนมันเป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วบ้านหลังนี้เป็นที่รวมตัวของพวกผมหลังเลิกเรียน เวลาเลิกเรียนผมจะมานั่งเล่นหรือกินมาม่ากันเป็นประจำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า ปีพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ยังทำงานหรือเล่นอะไรติงตองติงตองไปด้วยกัน แล้วผมก็รู้ว่าท่านเพียวมีความฝันว่าอยากทำงานเก็บตังค์เพื่อจะทำบ้านใหม่ ผมก็เลยให้ท่านเพียวเก็บเสื้อผ้ามาอยู่ที่สตู
ที่นี่ก่อนอาทิตย์หนึ่งเคลียร์ไหม
ได้ได้
ระหว่างที่เพียวมานอนบ้านผม ผมก็แอบ renovate บ้านใหม่ทั้งหมดของท่านเพียวจนมันกลายเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะชอบไหม แต่ผมอยากทำให้ก็แค่นั้นเอง
โอ้
เป็นไงชอบเปล่ากูทำบ้านให้มึงเนี่ยเฮ้ยเพียวใจเย็นเดี๋ยวพัง
ทีวีจอโคตรใหญ่
เออเอาไว้ให้มึงดูนารูโตะอะ นี่กูคัดมาตัวที่มึงชอบเลยนะเนี่ย
โอ้ นารูโตะเพียบครับ
อ่าทีหลังจะไม่ต้องไปใช้คอมสตูเอาไปทำงานที่บ้าน
โอ้ โห ไม่หรอกเดือนนึงก็หมดแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะห้องน้ำใหม่แบบโรงแรมที่มึงบ่นว่ามึงชอบอะ
ห้องน้ำไปอุ้ยน้ำอุ่นมาก
เป็นไงเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องแรก
ดูแบงค์ผมแล้วก็อันนี้ใครไม่รู้ฮะหน้าไม่เหมือนเลย
เซอร์ไพรส์ห้องนอนใหม่ชอบเปล่า
ที่เราลูโต นารูโตะโอ้
อ่ะสกูตเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้ขับไปทำงานที่สตู
ล้ำเกิน
ผมก็ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้ผมจะมีเพื่อนสักกี่คนที่เติบโตมาด้วยกัน ชอบอะไรคล้ายๆกัน ทำอะไรบ้าๆไปด้วยกัน คอย support กัน
และที่สำคัญเรามีเพื่อนใหม่